นายอดิเทพ กมลเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีมอบบ้านตามโครงการธนาคารอาคารสงเคราะห์สร้างซ่อมที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ผู้สูงอายุและผู้พิการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2517 โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ร่วมกับเทศบาลเมืองพิจิตรคัดเลือกสร้างที่อยู่อาศัยแก่นางกิมเนียนมีบัณฑิตบ้านเลขที่ 62/4 ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นผู้ที่มีความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยตามหลักเกณฑ์ของธนาคารทุกประการแล้วทำการสร้างบ้านพักอาศัยงบประมาณรวมทั้งสิ้น 204,000 บาทพร้อมส่งมอบเป็นที่เรียบร้อย นายอดิเทพ กมลเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสภานายิกาสภากาชาดไทยโดยการสนับสนุนงบประมาณให้อำเภอสร้างหรือซ่อมแซมบ้านพักอาศัยให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดพิจิตรอำเภอละ 100,000 บาทโดยอำเภอโพประทับช้างได้คัดเลือกกลุ่มเป้าหมายพิจารณาให้ความช่วยเหลือแก่เป้าหมายจำนวน1รายและร่วมกับผู้นำชุมชนจิตอาสาประชาชนในพื้นที่ร่วมแรงร่วมใจสร้างซ่อมแซมบ้านจนแล้วเสร็จ ที่ห้องประชุมเกียรติยศโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกแถลงข่าวเชิญชวนนักเรียนร่วมแข่งขันคณิตศาสตร์ยอดเพชรประจำปี 2567 ครั้งที่ 3 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 จึงขอเชิญชวนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ทั่วประเทศสมัครเข้าร่วมการแข่งขันชิงถ้วยเกียรติยศเหรียญรางวัลเกียรติบัตรและทุนการศึกษาสมัครด้วยตนเองณโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกทางออนไลน์ที่ www.abpl.ac.th สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายน 2567 และวันสอบจริงวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปณโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลก นายอดิเทพ กมลเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอเพื่อจัดทำแผนและขับเคลื่อนวาระจังหวัดพิจิตรด้านสุขภาพภายใต้โครงการค่าใช้จ่ายในการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อจัดทำแผนและขับเคลื่อนวาระจังหวัดพิจิตรด้านสุขภาพ 6 ประเด็นในระดับคณะกรรมการระบบสุขภาพจังหวัดพิจิตรร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอแต่ละอำเภอรวมทั้งระบบการกำกับติดตามประเมินผลในระดับจังหวัดอำเภอรวมทั้งสิ้น 250 คน นายสอนจักรชัยชูวาพิทักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเปิดกิจกรรมงานคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไทยของจังหวัดอุทัยธานีประจำปี 2567 สำหรับในการดำเนินการครั้งนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุทัยธานีได้ดำเนินการเปิดรับสมัครผลิตภัณฑ์เข้ารับการคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไทยประจำปี 2567 ตั้งแต่เมื่อวันที่ 27 สิงหาคมถึง 4 กันยายนที่ผ่านมาณสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอและสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุทัยธานีและสำหรับในปีนี้ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปที่ยื่นความประสงค์ส่งผลิตภัณฑ์เข้าคัดสรรมีจำนวน 60 รายรวมทั้งสิ้น 124 ผลิตภัณฑ์